สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงชยดาสิงหวัฒน์
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสโรชินี ฝอยทอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงปรยากีฬา
และดิฉันเด็กหญิงจิราพร นันทา
พวกเราอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 วันนี้จะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมปราสาทภูมิโปนของเราค่ะ ปราสาทภูมิโปนตั้งอยู่ที่บ้านภูมิโปน ตำบลดม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ปราสาทประกอบด้วยโบราณสถาน 4 หลังคือ ปราสาทก่อด้วยอิฐ 3 หลัง และศิลาแลง 1 หลัง ตั้งเรียงกันในแนวเหนือใต้ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก โดยปราสาทหลังที่ 1 ปราสาทประธาน เป็นปราสาทอิฐหลังใหญ่มีสภาพสมบูรณ์ที่สุด ก่อด้วยอิฐไม่สอปูน แบบศิลปะขอมรุ่นเก่า มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีบันไดประตูทางเข้าด้านตะวันออกเพียงด้านเดียว
ส่วนฐานโบราณสถานที่สร้างด้วยฐานศิลาแลงทางด้านใต้ปรางค์ประธานนั้น ปัจจุบันเหลือเพียงฐาน ปราสาทภูมิโปน ถือว่าเป็นแหล่งอารยธรรมโบราณหรือชุมชนโบราณที่มีระบบการปกครองแบบเมือง สังเกตได้จากบริเวณรอบๆปราสาทพบคูกำแพงเมือง เขื่อนดินโบราณ และสระน้ำ โดยเฉพาะน้ำเป็นระบบชลประทานถูกออกแบบมามีจำนวน 5 แห่ง ได้แก่ สระลำเจียก สระตา สระกะนาน สระตราว และสระปรือ ปัจจุบันพื้นที่ชุมชนโบราณเป็นที่ตั้งของชุมชนบ้านภูมิโปน นอกจากนี้ปราสาทภูมิโปนยังเชื่อมโยงเป็นตำนานเรื่องเล่าขานท้องถิ่นตำนานปราสาทภูมิโปน เนียงเดาะธม ในตำนานกล่าวถึงกษัตริย์ขอมองค์หนึ่งได้สร้างเมืองลับไว้กลางป่าชื่อว่าปราสาทภูมิโปน
ด้วยความงามของนางศรีจันทราที่เลื่องลือไปทั่ว จึงเป็นที่หมายปองของพระราชาเมืองต่างๆ ที่ต้องการพระนางมาเป็นพระชายา จึงเกิดศึกชิงนางขึ้น เกิดเป็นโศกนาฏกรรมและทำให้บุรุษล้มตายเพราะนางมาก สุดท้ายพระนางศรีจันทร์ได้ตกไปเป็นมเหสีของกษัตริย์แห่งนครนายพราน นางจะจากไปได้ขอไปอาบน้ำที่สระลำเจียก และปลูกต้นไม้ลำเจียกไว้กอหนึ่ง พร้อมกับอธิษฐานว่า ถ้าพระนางยังไม่กลับมาที่ภูมิโปน ขอให้ต้นลำเจียกอย่าได้ออกดอกอีกเลย ปัจจุบันสระลำเจียกยังคงมีต้นลำเจียกกอใหญ่หลายต้นและยังไม่มีดอกมาจนถึงทุกวันนี้
ปัจจุบันตำนานเนียงเดาะธมยังคงเล่าขานเรื่อยมา เป็นส่วนหนึ่งของปราสาทภูมิโปนและวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น ที่จัดแสดงขึ้นทุกปี ผ่านการแสดงแสงสีเสียง ในงานประเพณีสืบสานตำนานปราสาทภูมิโปน ณ บริเวณปราสาทภูมิโปน